องค์กรวิสาหกิจชุมชน จัดงานมหกรรมสินค้าชุมชน OTOP เพื่อพัฒนาสู่ประชาคมอาเซียน ระหว่างวันที่ 28-31 มีนาคม 2556 เมื่อวันที่ 28 มีนาคมที่ผ่านมา วิสาหกิจชุมชนการเกษตรพัฒนาเพื่อไทย ร่วมกับกลุ่มผู้ประกอบการสินค้าอุปโภคบริโภค และสินค้าด้านการเกษตร จัดงานมหกรรมสินค้าชุมชน OTOP เพื่อพัฒนาสู่ประชาคมอาเซียน ระหว่างวันที่ 28-31 มีนาคม 2556 ณ บริเวณประตูท่าแพ โดยมีนายสุรพลเกียรติชัยยากร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 9 เป็นประธานในพิธีเปิด บรรยากาศภายในงานมีพิธีบวงสรวงแบบโบราณ บายศรีพญานาคเก้าเศียร โดยผู้เข้าร่วมพิธีสวมใส่ชุดขาวตามประเพณี การแสดงยิ่งใหญ่สวยงามอ่อนช้อย ตามแบบฉบับล้านนาร่วมสมัย Contemporary Dance ซึ่งสร้างความประทับใจให้กับผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นยังมีการเดินแฟชั่นโชว์สินค้า OTOP การแสดงพื้นบ้านล้านนา โดยการจัดงานในครั้งนี้ เพื่อส่งเสริมผู้ประกอบการให้พัฒนาฝีมือการผลิตสินค้า ให้ได้ตามมาตรฐานสากล ขยายฐานผลิตและการตลาดให้มากขึ้น เสริมสร้างรายได้สู่ชุมชน ลดปัญหาการว่างงาน ลดช่องว่างระหว่างรัฐบาลและชุมชนรากหญ้า เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ ประชาสัมพันธ์สินค้าให้ก้าวไกลในระดับอาเซียน พร้อมรับกับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี 2558 นี้ ศูนย์ข่าวนครพิงค์เชียงใหม่ LC Cable Wish รายงาน